เลยเป็นเสาหลักเลย
อ๋อเหรอ
วันนี้จะมาในบทเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียน
นักร้องคนนี้ใคร
เสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับเสรี รุ่งสว่างครับ
เพชรเกิดได้ก็น้อยเม็ด คนใจเพชรเกิดได้ยากก็มากค่า คนจะแกร่งต้องผ่านกาลเวลา คนจะกล้าต้องผ่านการฝึกตน กราบสวัสดีแฟนเพลงอันเป็นที่รักเป็นอย่างยิ่งกับผมบริษัทเจษฎาฟาร์มราชบุรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง และภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ทำหน้าที่พิธีกรอันทรงเกียรติบนเวทีนี้ ให้กับศิลปินชั้นครูผู้เป็นเพชรแท้ในตำนาน ศิลปินที่ได้รับพรจากเทพเจ้า ให้ได้มีแก้วเสียงเพชฌฆาต ไปกล่อมแฟนเพลงทั่วทุกถิ่นแผ่นดินไทย กว่า 40 ปี ที่เดินทางรับใช้แฟนเพลงทั่วฟ้าเมืองไทย กว่า 4,000 ผลงานเพลง ที่แฟนเพลงเปิดใจต้อนรับให้เขาเข้าไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ใจมาเป็นระยะเวลาช้านาน ณ บัดนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กับผมขอจับมือจูงแขนแขกผู้มีเกียรติอันเป็นที่เคารพรักทุกท่าน เข้ามาพบกับสุดยอดอภิมหาอมตะราชาลูกทุ่งไทย หนุ่มสุพรรณเสียงดี นักเลงเรียกพี่ เสรีรุ่งสว่างครับ เสียงตบมือดังๆ สักครั้งครับผม
ฟังเพลงใหม่เลยเนาะ
เสียงตะพรปฏิเทงขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวาน ไปทั่วลานปรำพิธี 10 นิ้วประนด จรดลงพื้นธรณี พระแม่วารี ลูกทำพิธีเสี่ยงทาย เชิญเทวัน ชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมาย เชิญนาคา ใต้พัดสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ ผู้เรืองฤทธา เชิญองค์ผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิญแม่ อุมา เสด็จลงมาสู่แดนกา ฝากหลานด้วยนะ
ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิต อธิษฐาน เทียนเสียงไทยนั้นจง บันดาล กำปังบัน อย่าพลานมากล้ำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉาย ยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป
เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักสาย แสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ยังไงก็ฝากหลานไว้ด้วยนะ สำหรับ cover
ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐาน เทียนเสียงไทยนั้นจง บันดาล
กำปางบัน อย่าพลานมากล้ำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉาย ยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีชวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นดักสาย แสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ กลายเทียน ก็ เปลวไฟที่ปลายเทียนนะครับ ก็อยากจะฝากหลานไว้ด้วยนะก็จะมา cover ลงใน TikTok หรือ YouTube นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน